สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดคลิปกับบรรยากาศบ้านๆเหมือนเดิมนะคะนิดยังอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็วันนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมฟาร์มควายน้อยๆของเรานะคะมีมีไม่กี่ตัวหรอกค่ะแต่ก็อยากพาทุกคนไปดูนะคะแล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงว่าอยู่ๆทำไมถึงได้เลี้ยงควายนะคะเริ่มเริ่มต้นได้ยังไงนะคะอันดับแรกก็ตื่นเช้ามาก็เนี่ยค่ะรถประจำตำแหน่งนะคะซาเล้งเพราะว่าลูกหลานเยอะนะคะแวะเติมน้ำมันที่ร้านขายของชำเสร็จแล้วเราก็จะขับไปที่สวนนะคะสวนแห่งนี้จะเป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่สวนเดียวกันกับที่พ่อแม่ปลูกผักนะคะจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะคะเป็นพื้นที่ที่นิดซื้อเองนะคะพื้นที่แห่งนี้นะคะมีเนื้อที่ประมาณสามไร่นะคะก็ซื้อมาได้ประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันเนาะเมื่อก่อนก็จะมียุ้งข้าวพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเอามาตากตากเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นยุ้งข้าวนะคะก็คือทั้งปีแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยก็คือเลี้ยงไก่บ้านตากข้าวอะไรแค่นี้นะคะนิดก็เลยคิดว่าอยากจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะกลับมาอยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะปีนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะส่วนหลานๆก็ต้องการพ่อแม่นะคะต้องการคนดูแลก็เลยคุยกันว่าให้น้องชายกับน้องสะใภ้กลับมาอยู่บ้านในช่วงจังหวะนี้ก็เลยอยากจะหาอะไรให้เขาทำให้เขามีงานทำนะคะและเป็นช่วงที่น้องอยากเลี้ยงควายก็เลยนิดก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นก็ถ้าจะเลี้ยงเลี้ยงแค่ตัวเดียวแล้วก็มันมันมันก็คงไม่ได้อะไรมากมายนะคะไหนๆก็จะเลี้ยงแล้วก็คือเลี้ยงให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยแล้วกันนะคะนี่ก็เลยบอกน้องว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเราก็หาซื้อควายมาแล้วก็ทำทำโรงเรือนทำโรงเก็บฟางทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันไปเลยดีกว่านะคะก็เลยสรุปแล้วก็ไปซื้อควายมาทั้งหมดสามตัวนะคะซื้อมาสามตัวในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทได้มาสามตัวแต่ว่ามันมีอยู่สองตัวที่เขาท้องแล้วนะคะก็คือนั่นก็คือเราซื้อในราคาสามตัวแต่ได้ควายทั้งหมดห้าตัวเนาะแล้วก็เอามาเลี้ยงแป๊บเดียวนะคะทุกคนก็คลอดออกมามีทั้งหมดห้าตัวตามนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้นิดไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ได้นะคะทุกคนเดินไปถ้าเดินไปแล้วเขาก็จะจ้องแบบนี้ค่ะจ้องจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะคะก็ตกลงกันว่าสามตัวแรกที่เราซื้อมานี่จะเป็นทุนที่อยู่ประจำคอกนะคะเสร็จแล้วถ้าเขาคลอดลูกออกมาตัวแรกนี่เป็นของน้องชายตัวที่สองเป็นของนิดตัวที่สามของน้องชายตัวที่สี่ของนิดก็คือสลับกันก็คือเราแบ่งกันคนละครึ่งพี่เป็นทุนน้องเป็นแรงนะคะก็ช่วยกันก็หวังว่ามันจะเจริญงอกงามในอนาคตเพื่อให้เราได้แบบ ได้ทำประโยชน์จากเขานั่นเองนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะนี่ก็ซื้อโรงสีขนาดเล็กที่เป็นโรงสีในครัวเรือนนะคะแต่ว่าจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะที่สามารถสีข้าวกล้องได้สีข้าวขาวได้นะคะเราก็สามารถจะรับจ้างสีข้าวให้ชาวบ้านที่เขาอยากจะสีข้าวกล้องก็สามารถเอามาสีที่เราได้นะคะเราก็จะได้รายได้จากตรงนั้นเพิ่มเติมด้วยนะคะอีกอย่างก็จะได้แกบได้รำสามารถใช้ใน ฟาร์มของเราได้นะคะ เพราะว่าเลี้ยงหมูด้วยเนาะก็ควบคู่กันไปมีเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ อันนี้ชื่อฟาร์มของน้องชายนะคะ นี่เป็นคนตั้งให้ชื่อว่าสันติเจริญฟาร์มนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ น้องก็เริ่มเพิ่งทำช่องนะคะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ ก็เริ่มทำกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคอกประมาณนี้ค่ะ ก็ความกว้างก็แปดคูณสิบห้าเมตรนะคะ ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งมีหลังคา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเปิดโล่งแบบที่ไม่มีหลังคานะคะ เผื่อเขาเดินโล่งเดินเล่นเนาะ หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราต้องมาเลี้ยงควายด้วย ทำไมไม่ทำอย่างอื่นที่มันได้เงินเยอะแล้วก็สบายด้วยนะคะ จริงๆ หลักๆก็คืออยากให้น้องอยู่ที่หมู่บ้านนะคะ อยากให้น้องอยู่กับพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็แก่มากแล้วจะได้ดูแลพ่อแม่ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างการเลี้ยงเลี้ยงควายหรือว่าเลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำสวนปลูกผักทำนามันเป็นสายเลือดของเราค่ะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่จนถึงรุ่นพวกเราก็ยังเป็นชาวนาอยู่นะคะ เราไม่ได้มีความรู้มากมายที่จะไปทำธุรกิจอย่างอื่นที่มันได้เงินเยอะๆอะไรมากมาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ ไม่แน่ในอนาคตข้างหน้านะคะ เราอาจจะทำอย่างอื่นที่มันได้เงินเยอะๆ หรือว่าทำอย่างอื่นที่มันสบายมากกว่านี้ แต่ในขณะตอนนี้นะคะ ในขณะตอนนี้คือเราอยากจะลองทำแบบนี้ไปก่อนค่ะ ก็คือลองให้น้องชายเลี้ยงควายเลี้ยงหมูทำธุรกิจปลูกผักขายในหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถเลี้ยงชีพได้นะคะ ก็มีรายได้ทุกวัน ผักก็ได้ขายทุกวันนะคะ ข้าวก็ได้สีทุกวันมีชาวบ้านเอามาสีนะคะ ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ควบคู่กันไปนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่สิ่งที่นิดทำกับน้องชายในขณะนี้เนาะ ส่วนนิดเองอยู่ที่ต่างประเทศก็ทำงานอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ นิดทำงานสามวันต่ออาทิตย์ ทำงานที่ร้านอาหารไทยเนาะแล้วก็มีทำสวนผักด้วยค่ะ เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็ยังเป็นสายเลือดของเราเนาะ หลายคนก็บอกว่าทำไมนิดไม่แต่งตัวแบบให้เหมือนมาดามเขาบ้างนะคะ ทำไมไม่ให้พ่อแม่ใส่ของแบบดีๆ คือจริงๆน่ะ เราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขมากนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองมากมายเพื่อให้เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่านี้จริงๆ เราที่เรามีอยู่มันก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะทุกคนก็นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนู กบย่างสมุนไพรนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ได้เสียตังค์เนาะ ก็คงจะเสียตังค์ซื้อแค่ผงชูรส <laughs> รสดีนะคะ ที่ต้องมาปรุงแค่นั้นเองค่ะ เราก็จะเข้าสวนแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเก็บตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ พ่อกับแม่ตั้งแต่ออกมาอยู่สวนผักนะคะ ก็ไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะคะ แกมีความสุขกับการอยู่กับสวนผักแบบนี้นะคะนานๆทีเข้าไปนี่ก็ต้องรีบกลับค่ะ หลายครั้งที่นิดบอกว่าเออเข้ามากินข้าวในบ้านก็ไปกินข้าวแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กลับมาที่สวนผักเหมือนเดิมนะคะ ยังขยันมากค่ะ พ่อของนิดปีนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดจะเจ็ดสิบสองนะคะ ส่วนแม่ก็เจ็ดสิบจะ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังทำงานตลอดนะคะ ช่วยกันทำงานคนละไม้คนละมือนะคะ ส่วนน้องชายก็ทำหลายอย่างค่ะ เลี้ยงควายเลี้ยงหมู เผาถ่าน สีข้าวนะคะ แล้วก็รับจ้างทำบ้านทำ ทำนู่นทำนี่นะคะ หลายอย่างเลยก็คือมีงานอะไรให้ทำก็ช่วยๆกันทำนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเนาะ ก็อยู่ในวิถีชีวิตอย่างเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนิดกลับไทยทีนะคะ แทบไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยค่ะ ก็ไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนมากมายนะคะ อยู่ที่นี่ก็มีความสุขดีนะคะ ความสุขของเราอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ พ่อแม่อยู่ตรงนี้ พี่น้องอยู่ตรงนี้ ความอบอุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทุกครั้งที่มาก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ได้ทำกับข้าวกินด้วยกันนะคะ พูดคุยกันทำนู่นทำนี่นะคะ ก็สุขที่สุดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อาหารเช้าของเราก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ ทุกคน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย